สวัสดีครับ มื้อนี้มาเตรียมใส่จ่อมกุ้งครับ ใส่จ่อมกุ้งครับมื้อนี้ เหยื่อก็ใส่แล้วแล้วครับ เหยื่อมีปลาแดกครับ ปลาแดกกับหัวอาหารครับ ปลาแดกตวงๆ ครับ เน้นๆ กับหัวอาหารครับ เตรียมสิลงไปใส่แล้วครับบาดนี้ ว่ามันถืกบ่ถืกครับ ถ้าไปลุ้นนำกันครับ ไป ลงไปใส่ครับบาดนี้ จ่อมแบบนี้ ห้าหลังครับ จ่อมแบบเปิดกลมๆ นี่ครับ แล้วก็ตัดขวดน้ำนี่แหละครับ ใส่ครับ ผมก็ซื้อเขาดอกครับ <laughs> เอาละ หลังละ 35 บาทครับ นี่หลังละ 120 บาทครับนี่ เป็นแบบ ตัวนี้เป็นแบบกางมุ้งครับ คล้ายๆ มุ้งครอบเด็กน้อยครับ นี่ครับ ตัวนี้มีข้างนี้เนี่ย ตัวนี้ดี นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะมันก็แบบนี้ครับ มีฮู จักฮูนี่ ตัวนี้ สาม สี่ ห้า แปดฮูครับตัวนี้ ลักษณะนี้ครับ ถ้ามันเข้ากับตัวนี้ส่วนมากสิเข้าดีกว่าแบบนั้นครับ แต่มันก็ออกได้คือกันล่ะครับ <laughs> เข้าแล้วก็ออก ตัวใดอยู่ก็ได้กินครับ ไป ลงไปใส่ครับบัดนี้ ใส่ ไปถ่าเบิ่งนำกันอยู่หนองสระนะครับ หาใส่นำหนองเองนี่แหละครับ บ่ได้ไปใส่ไกลครับ 2-3 อาทิตย์ใส่กินเทื่อนึงบางเทื่อครับ นี่ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปครับ เดินทางครับบัดนี้ กล้องก็แบบบ้านนอกเฮานี่แหละครับ เอามาถ่ายเอาเลย บ่ได้กล้องแบบก็ยากหรอกครับ โทรศัพท์เครื่องบ่กี่บาทครับ เฮ็ดให้เบิ่งครับ ไป กำลังเดินทางไปครับ ทางนี้ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนครับ อยู่จังหวัดมุกดาหารนี่ก็ประมาณ 40 องศาไปครับ 40 กว่าไปแล้ว ร้อนแฮงครับ ใบไม้หญ้ายุบเบิดครับ แล้งแฮงครับปีนี้ ปีแต่เก่าบ่เห็นแล้งปานนี้ครับ ปีนี้แล้งแฮง แต่เก่าผมปลูกมันแล้วล่ะครับ ปีนี้ยังบ่ได้ปลูกเลยครับ ของสระนี่ก็ต้นไม้หลายอย่างครับ ปลูกไว้ ชมเย็นดี มาลี้นอนคลายร้อนอยู่จั่งซี้ก็ได้คือกันนะครับ ครับ ฮอดหม่องใส่แล้วล่ะครับ บาดนี้ นี่ก็ก๊อกน้ำ ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงครับ เป็นบางมื้อ มื้อใดเพิ่นมันเปิดลงก็ปล่อยลงครับ มื้อใดเพิ่นขี้คร้านก็บ่ได้ปล่อยครับ ไปนะครับบัดนี้ โอ้ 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 ปลาค่อเลี้ยงลูกตัวนี้ ครับผม ใส่ หนองตัวผนักผมมันแห้งแล้วครับ โอ้ ปลาโดดออก ใส่น้ำมันละ กินบ่ได้กิน แต่เก่าก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ นี่ ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นพู้นละ หมานบ่หมานนะครับ การใส่มีหยังหลายครับ นี่ล่ะครับ ไว้ แห้งๆ แล้ว เลาะใส่นะครับ ปลากระบอนดีเลยครับ <laughs> ปลาตบแตบตบแตบอยู่ครับ แต่ทีมงานมื้ออื่นว่าสิไปหาลงหนองอยู่ครับเพิ่นว่า จักสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหรือบ่ โทรศัพท์ก็บ่ค่อยมีครับ โทรศัพท์นี่ก็ ลูกก็อยากเล่นครับ เทื่อก็ไว้ให้ลูกครับ บรรยากาศอยู่บ้านนอกแบบนี้แหละครับ หากินไปแต่ละมื้อครับ ส่วนมากก็บ่ได้ค่อยซื้อกินหรอกครับ หากินไปแบบนี้แหละครับ หาของไว้ครับ อาจสิลายตาหน่อยเด้อครับ <laughs> ซอยกันเบิ่ง ใส่ไว้ ไป เดี๋ยวผมใส่มันเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวจะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครับ ใส่แล้วล่ะครับ ครับ บ่เห็นไกลๆ บ่ครับ เจ็ดหลางครับ ก็ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเช้าแล้วครับ ว่ามันสิหมานบ่ สิพอได้กิน พอได้อยากบ่ ใส่หากินนี่แหละครับ ว่าใส่ขายบ่ได้ขายนะครับ ไป กลับบัดนี้ครับ เมื่อกี้ก็พ้อบักม่วงสุกครับนี่ สองลูกครับ ม่วงแรดครับ แล้งครับ โอ้ย แล้งครับ แล้งแฮงปีนี้ เดี๋ยวนี้ 5 โมงกว่าแล้วครับ สิ 6 โมงแล้วก็ยังแดดยังส่องอยู่ครับ ไปบัดนี้ครับ เดินทางกลับเฮาบ้านครับ คลิปนี้หายากหากินคือเก่าครับผม บ่แม่นคลิป บ่แม่นช่องดังเขาครับ <laughs> ช่องดังเขาเว้าซื่อๆ คนเบิ่งหลายแล้วครับ <laughs> คลิปผมเนี่ย เอ้า ซอยเบิ่งหน่อยนะครับ กลับบ้านเฮาบัด บ้านนอกบ่อึดอยากอึดกินครับ <laughs> หาเจอใดก็มีแนวกินครับ สับปะรดครับ ถ้าเอิ้นบักนัดครับ บักนัด ม่วงก็พอได้กินอยู่ครับ เจ้าของเถียงก็นั่งอยู่ครับ นั่งเฝ้าเถียงอยู่ ไปเลย ไป ฝากติดตามช่องนะครับ ช่อง บ่อยากหยอกแต่บ่อยากให้จับครับ หมาตัวนี้มาเลี้ยงแต่โดนเติบแล้วบ่อยากให้จับ ช่องซูคนหลังเขาครับ ชีวิตบ้านนอกครับ เอ้า มื้อเช้าจั่งลุ้นนำกันครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ